สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุกคนครับ มากินข้าวด้วยผมผมแล้วเนอะครับวันนี้ผมได้เมนูแบบบ้านๆแบบเมียงๆครับผมได้ถั่วฟักยาวจากสวนมาผมเอามาผัดใส่หมูสามจั่นซื้อหมูสามจั่นแบบสดๆมาครับพ่อแม่พี่น้องครับผัดใส่พริก สายพันธุ์ทองระยะของผมนะครับนี่ครับ พริกแดงแบบนี้เลยนะครับพริกสายพันธุ์ทองระยะเป็นบ่เผ็ดแต่ครับเผ็ดเหมาะนะครับใส่ถั่วฟักยาวใหม่ๆหมู สดๆครับเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมนูบ้านๆง่ายๆแต่ลำแต่ๆครับอ่าครับมากินด้วยผมนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมจะโอนนะพ่อครับวันนี้ใจมือนะครับ ใจโอนจีเลยนะครับ ใจแนบใจโอนนะครับเป็นว่าครับนี่ครับผัดถั่วฟักยาวใส่หมูสามจานหอมๆครับเอายอกครับยอกอืม อืม สุกรส เหมาะครับ ใส่หมูสามจานหอมๆนะครับ ถั่วฟักยาวได้มาสดๆนะครับนี่ครับ ขอใจมือ ใจมือแนบใจมือโอนนะครับ อืมกินข้าวแบบ เมียงๆครับ แบบบ้านๆ กินคนเดียวนะครับ อืม ว่ามือนับนี่นะครับ เอา มาทัวไหมครับ หวาน อืมนี่ครับ พริกทองระยะครับ เผ็ดกำลังดีครับ บ่เผ็ดแต่ อืมเอามือนับ ตั้งเหนือว่าเอามือนับนะครับนับกับกำเข้าเองครับ โอ้ย นะครับ ว่าถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นหมูก็หอมๆครับถั่วฝักยาวก็หวานๆครับงอก ถ้ามาพัดอีกนะครับ ถั่วฝักยาวจะมีความกรอบกรุบกรุบกรุบนะครับ นี่ครับ ในคลิปนี้อาจจะจืดไปหน่อยนะครับ ในกล้องนะครับ แต่ในจานพอข้างนอกที่ผมกินอยู่นี่นะครับ เขียวเหมาะกรอบครับ ผมจะพัดแบบกรอบๆนะครับ ครับน้ำกรอบกรอบๆนะครับเหมาะ อืมเน็บกำเต็มกับข้าวที่เลยครับนี่ ถั่วก็สด หมูก็สดครับ พัดด้วยกันนี่ปัดโตลงตัวแล้วครับ อืม อ่ะ ลูกโดด ใจมือแนบ ที่ครับภาษาภาษาเหนือเรียกว่าแนบ สะใจดีครับนี่ครับ หมูก็ มะเมาะถั่วก็มะเมาะครับ ได้ถั่วฝักยาวมากับลองพัดพอเนอร์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมนูแบบบ้านๆเนี่ยง่ายๆครับ แต่ความล้ำเนี่ยครับจึงล้ำแต่ๆครับ พัดใหม่ๆห่อนๆปิดแก๊ส ปรุงเครื่อง ตักใส่จานที่เลยยอกเลยนะครับ ผมพัดมาจานใหญ่เลยครับนี่ อืม ถั่วกรอบๆ กรอบนอกนุ่มใน ถั่วพัดจีนครับ หมูหวานๆนะครับ อืมตกตก โอ้ย อืม เหมาะครับ เอาแล้วครับผมแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ดีป้าผมแม่พี่น้อง มากินข้าวด้วยผมนะครับก็เป็นเมนูแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับ พ่อแม่พี่น้อง กูคู่คนก็คงจะง่ายจางเลยครับผัดถั่วฟักยาวใส่หมูสามจั่นได้ถั่วมาสดๆจากสวนผมก็มาผัดใส่หมูสามจั่นครับหมูสามจั่นก็สดๆจริงครับผัดจานใหญ่แล้วครับ กินบะเซียงนะครับกินก่อนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดผู้ทุกคนนะครับ อย่าคอยติดตามคลิปของผมเนอะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปกินอาหารจีคลิปทำเมนูอาหารคลิปไปแอลสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอลตามตลาดนัดแอลตาม กาดสดนะครับก็จะหั่นเมนูเป็นจำพวก วัตถุดิบนะครับ ในการทำอาหาร ผมก็จะทำคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องจุคู่กุคนนะครับ ถ้านี่ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจุคู่จุคน อยู่ดีมีใจคิดจะได้ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา รับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ขาดแคลนแก่ๆก็ขอให้ได้เป็นเงินล้านนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เบิกบาน อย่ามีศัตรูมาก้ำกายร่างกาย อย่ามี ศัตรูมาย่ำยีจิตใจให้ร่ำให้จิตใจเศร้าหมองให้มีจิตใจที่เบิกบานจูผู้จุกคนนะครับ ขอบคุณครับปะกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ